ถึงแล้วครับสวนนงนุช เข้ามาข้างใน นี่ สวนนงนุช1 ใน 10สวนสวยที่สุดในโลก สวนนงนุช อยู่บางแสนสัตหีบชลบุรีนะครับ ได้พาคณะชาวไร่ มาเที่ยวมาศึกษาดูงาน คูโบต้าแฟมิลี่ ก็มีโอกาสได้แวะมาชม เดี๋ยวจะเดินไปขึ้นรถรางกันชม สวน บอระเพ็ด สวนตะบองเพชรนะครับ นี่ เยอะแยะอันนี้แค่เบื้องต้น ถ้าใครมีโอกาสยังไม่เคยมาก็ มาเที่ยวแล้วครับ เป็นสวยสวนธรรมชาติที่1 ใน 10สวน ที่สวยที่สุดในโลกนะครับสวนนงนุช เดี๋ยวจะเดินไปขึ้นรถราง เดี๋ยวเข้าไปข้างใน จะถ่ายคลิปให้ชมเรื่อยๆครับ เดี๋ยวจะ เดินผ่านวังช้าง ของสวนนงนุช ก็มีคาเฟ่มีอะไร บริการครบ นักท่องเที่ยว เดินมาโซนใน มีพื้นที่ 1,700 กว่าไร่ นี่ครับ ถ่ายรูปกับช้างกัน
เอาก้อนใครใครฟองตักไข่ก้อนค่ะ
มีโซนข้างใน ก็สวยทุกโซน สมกับที่เป็นสวนที่สวยที่สุด1 ใน 10ของโลกนะครับ รู้สึกว่าตอนนี้จะ น่าจะอยู่อันดับต้นๆก็ ไม่ได้มานานแล้ว นี่ครับ ข้างบนก็จะเดินได้เป็น สวนพันไม้ ก็ประมาณนี้ก่อนครับเดี๋ยวเข้าไปถ่าย ข้างในให้ชมอีกทีครับ